ไม่รู้โชคดีเปล่าวะ เอาวะเป็นไงเป็นกันคืนนั้นนอนไม่หลับเลย
เซนส์เรามีละว่าพาณิชย์หรือไม่พาณิชย์ นี่แหละคือการฉีดที่มากที่สุดของพี่แล้วสุดยอดค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับอาหนูสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ วันนี้โชคดีมากเลยนะ ไม่รู้โชคดีเปล่าวะอ่ะดีสิ
ก็
โชค
ดีสิ
ต้องดีสิ
ดีครับ
อ่าดี
ตัว
มีโอกาสมาเจอกันทั้งสองท่านเลย
มีโอกาสเนี่ยไม่ได้นัดหมายกันด้วยนะแต่รู้ไหม
ว่า
ที่มาที่เนี่ย ที่มาที่เนี่ย เพราะคนนี้เลยครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยนวลปางด้วยนะครับ
อ๋อค่ะน้อง
ครับ ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะตอนที่เขาเล่นละครอ่ะเขาก็มากระซิบ
นะฮะ
ตุ๋ยตุ๋ยพี่ได้ยินช่างแต่งหน้ามันว่ากันบอกว่าว่าไง
เออ
มันว่าบอกว่าพ่อหนูเนี่ย ถ้าจะเล่นเป็นพ่อไม่ได้แล้วแก่ไป <laughs> แล้วพอพอตอนหลังนี่พอหมอหมอต้นทำให้แล้ว ช่างแต่งหน้าว่าไง
เออมันก็บอกว่าไปทำอะไรมาเราก็บอกไปตรงๆนะว่าเราไปฉีดฟิลเลอร์มา อาไม่ต้องมาโกหกเลย
อืม
เอ้าเป็นอย่างนั้นไป
เป็นอย่างนั้นอีกหาว่าโกหกอีก
เออ
ตุยมาครั้งแรก เพราะว่ามีน้องบอกให้มา ก็งองแงไม่อยากจะมานะคะ
เออ
ก็กลัวกลัวมาก คือไม่ได้กลัวเข็มหรือกลัวหมอ กลัวปลอม กลัวดูเป็นของปลอม
อืม
อืมอืม
พอมาแล้ว happy มาก
ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆนะครับที่วางใจผมเพราะตอนแรกมาเนี่ยทั้งสองท่านกังวลมากนะฮะ
ใช
ค่าเยอะมากด้วย
่
ด้วยความที่เป็นดาราเป็นนางแบบด้วยใช่ไหมฮะก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราทำไปแล้วไม่ธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ในวงการเนี้ยหมอต้นเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วถ้าใครที่รักสวยรักงามเนี่ยต้องรู้จัก
ดังมาก
ต้องรู้จักครับ
นะฮะ
เพิ่งสัมภาษณ์หนังสือแพรวเพื่อนบอกว่าหมอต้น
มันจะ อ๋อใช่ครับ
อืม
แบบ อือหือนะ
เออ
คือเข้ามาสิ่งแรกเลยที่พี่ดูเนี่ย พี่ต้องดู ภาพรวมก่อนว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงเขาแล้วเป็นห้องแถวเป็นอะไร เออ อันนี้แบบสะอาด แล้วทุกอย่างเป็นเป็นแบบไม่ไม่มั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ดูเป็นแบบ medium to high อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเข้ามาสิ่งแรกที่เราเจอคือพนักงาน
อืม
คือให้การต้อนรับดี take care ดีอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นเสน่ห์นะครับแล้วก็ อย่างน้อยเราก็อุ่นใจ
แล้วก็ตัวหมอเองด้วยเธอดูสิ
ใช่ไหม คือคือคือเนี่ยคือคุณหมอก็ต้องเป็นแบบนี้ครับถึงถึงเรา
แล้วคุณหมอนี่พูดตรงๆเลยนะ เราเป็นคนปากไม่ค่อยดีคุณหมอไม่พาณิชย์ค่ะ ไม่ใช่เป็นเชิงพาณิชย์มากๆ เพราะไปบางที่อย่างวัยเราเนี่ย คือเซนส์เรามีละว่าพาณิชย์หรือไม่พาณิชย์ อย่างคุณหมอนี่เขาแบบ ไม่ใช่แบบมาถึงแล้วจิ้มจิ้มจิ้มให้มันเสร็จน่ะ แต่นี่เขาดูเสร็จแล้วเขาถอดถุงมือแล้วเขาใส่ถุงมือใหม่ เขาบอกพี่ตรงนี้เมื่อกี้มันกดแล้วตรงนี้มันไม่เท่าข้างนี้ ขออีกนิดนึง
อืมอืมอืม
แล้วคนไข้เขารอเต็มเลยเฮ้ยเขาไม่กลัวเสียเวลาเหรอถ้าเป็นคุณแม่แม่อาจจะไปเอาห้องอื่นก่อนเนาะ
อืมไม่ได้ครับอันนี้เราก็ต้องดูให้มัน
อะไรอย่างนี้แต่นี่ไม่นี่ไม่
ใช่
เป๊ะให้มันเข้ารูปเรียบร้อยด้วยนะ
และอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเนี่ยคือหมอเนี่ย จะรู้ให้ความพอดีอะนึกออกไหมไม่ใช่คุณอยากได้อะไรคุณจะเติมอะไรคุณหมอจะไม่ได้ไม่ทำให้ ทุกอย่างที่คุณอยากได้นะครับเพราะว่าการที่เติมไปเยอะๆเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าคุณผิดรูปผิดร่างหรือมันมันเยอะไปอะ
อืม ใช่ใช่ครับ
คุณหมอก็จะให้แบบเอาแค่นี้นะคุณอาตรงนี้นะครับบอกเออเราก็ตั้งใจอยู่แล้วเอาตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องมาเติมตรงนี้ เนี่ยคุณอาแค่นี้แหละ
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณอาหนูกับพี่ตุ๋ยมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๋ยจะบอกว่าการทำสวยเนี่ยอย่าไปกลัวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลอดภัยถ้าเราเลือกหมอดีหมอที่เรามาแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอันเนี้ยใช่เนี่ยให้มาทำเลยค่ะไม่ต้องรอกลัวเข็มกลัวมีดกลัว อะไรไม่ต้องกลัวค่ะรับรองค่ะพูดมากเจ็บคอดูหน้าพี่ตุ๋ย
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันหน้าเป๊ะแล้วนะ
<laughs> เออขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ